รื่องใหญ่นี่ให้เล่าเรื่องว่าที่ไปเที่ยวไทยแดนมารูแต่ว่าผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วจำไม่ค่อยได้แล้วเดินกลับบ้านวันนั้นน่ะไปเที่ยวจนเงินหมดลูก
ไม่มีตังค์ขึ้น
อ๋อ
แต่จริงๆ
รถเมล์ใช่ไหม
เด็กเด็กน้อย
วันนั้นน่ะไม่ได้ไปเที่ยวไทยแดนมารูนะ วันนั้นน่ะเป็นงานวันเด็ก
อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
เป็นงานวันเด็กแล้วไปดูหนัง จำได้เรื่องรถถังประจันบานที่บางกอกรามา
อืม
รถถังประจำวัน
รถถังประจันบาน
โอ้โห
ชื่อเรื่อง
ดูคือแบบว่า
รถถังประจันบาน วันเด็กนะเสร็จแล้วก็
ค่ะ
เอ้ยมันไปเที่ยวไทยแดนมารูแล้วไป เล่น
เล่นนู่นนี่นั่นอืม
มันเป็นสวนสนุก
อืม
ที่ไทยแดนมารูเนี่ยราชดำริเนี่ยมันเป็นสวนสนุกมีสวนสนุกก็ มีรถ
แบบ
ขับอะไรเงี้ยมีรถแข่งอะไรเงี้ยแบบเรา
เล่นจนเงินหมด
เล่นเงินหมดแต่สมัยนี้หยอดตู้เล่นเกมอ่ะตู้เกมอ่ะ
อืมโอ้โหเพลินเลย
หยอดทีละ5 บาทอะไรเงี้ย
อืม
เป็นสวนสนุกแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะวันนั้นน่ะที่เงินหมดเนี่ยคือพ่อไปดูหนังนะเรื่องรถถังประจันบานเนี่ย
อืม
อืม
มีเงินอยู่5 บาทแล้ว ก็ดู5 บาทวันเด็กอ่ะ
แล้วก็หมดมีอยู่แค่นั้นแล้วก็ดูแค่นั้น
แล้วดูไม่มีตั๋วนะ ใช้นั่งกับพื้นเอา
อืม
อืม
ข้างหน้าหนูวิ่ง
ในโรงหนังเหรอคะ
ในโรงหนังอะ
โอ้นั่งกับพื้น
บางกอกรามาเนี่ยหนังวนจบแล้วก็ขึ้นใหม่จบแล้วก็ขึ้นใหม่อยู่นั่นน่ะคือเข้าตอนไหนก็ได้อะเออใช่เขาเรียกหนังวนน่ะ
<laughs> ใช่ซ้ำใช่ซ้ำ <laughs> เออดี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 
เออ
เออ
ก็ดีจังไม่มีเรื่องอื่นเลยมีเรื่องเดียว
อืม
ไม่มีอะมีเรื่องเนี้ยเรื่องประจันบานเข้า
อยากดูซ้ำก็ได้อะ
ให้ถูกโรงนะ บางกอกรามาเนี่ย
เออ
แม่งบางโรงก็หนังวนเหมือนกันแต่เป็นหนังโป๊
เอาละ
อ๋อ
เออดีจัง
ก็ทำแบบมึนๆเดินเข้าไป
เป็นเด็กมันไม่ให้ซื้อตั๋วแต่แรก
ไม่ให้เข้าเหรอ
อืมอืม
แต่พอโตๆก็เคยซื้อตั๋วหนังโป๊โรงหนังโป๊อะ
แล้วใครไปดูอ่ะ
เป็นไงฮะ
ปิ้นอยู่ที่แถวบางรักสมัยก่อนนี้นะปิ้นรามา
เป็นผู้ชายเข้าไปดูหรือผู้ชายกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
พูดคนเดียวผู้ชายคนเดียวอาแปะแก่ๆก็มีแบบ น้อยคนน้อยแล้วโรงหนังเป็นสองชั้นโรงหนังเป็นสองชั้นสมัยก่อนนะ
อืม ค่ะ
พวกพ่อนะแบบเป็นวัยรุ่นใช่ไหมเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กแต่ว่าก็โตแล้วอ่ะเป็นเด็กโตอ่ะ
<laughs>
เออ
แม่งก็เลวอ่ะคือแบบว่า
อยากรู้เลย
เอออันนี้คือ
<laughs> ยังไงฮะอุ๊ยอันนี้
แม่ง
วีรกรรมตอนเด็กเลยใช่ไหมเนี่ยวีรกรรมตอนเด็ก
วีรกรรม <laughs> เริ่มแล้ว
นี่
เกริ่นไปก่อนเกริ่นไปก่อน
วีรกรรมตอนเด็กเออ
ถือไหม
ถือว่าเข้าได้เข้าข่าย
แม่งก็แบบไปดูนี่หนังโป๊ไอ้ปิ้นรามาเขาซื้อตั๋วเข้าไป
ฮะ
แต่ไม่ได้ดูหนังโป๊หรอกมัน อยู่ชั้นบนไอ้ปิ้นรามามันมีชั้นล่างและมีชั้นบนเว้ย
อ่า
อืม
ขึ้นไปชั้นบนแล้วก้มลงมา <laughs> ก้มลงมา
ดูมาสอง
ด
เดี๋ยวู
ชาวบ้าน ดูอาแปะ
เดี๋ยวแปะ
เออ
ดูอาแปะอาแปะ
แปะเป็นไงเอาแปะทำอะไรฮะ <laughs> อ๋อตำหมาก
อาแปะ
พกหมากมาด้วย
คำมาแปะ
แปะตามเลย
แล้วแม่ง
แปะตามเลย
โอ้ย
แล้วพ่อทำไงแบบมีน้ำ
เออ
ถือ
ไม่ดี
นิสัยไม่ดีเหี้ยนะเป็นคนเหี้ยเลยแหละอย่าเรียกว่านิสัยไม่ดี จับ แปะจังว่าเหี้ยแปะจังว่า เทน้ำ
เท
น้ำลงแปะโอ้
ลงไปอ่ะ
แปะกำลังได้อารมณ์เลย
อุ้ย เออ
แปะไม่กล้าโวยวายอ่ะ
เอาแง่ที่ใครจะโวย
แปะไม่กล้าโวยวาย
ใครทำอะไรอ่ะ
สงสารแปะ
เลวอ่ะ
สงสารแปะ
อ่ะ
โอ้พ่อเลววีรกรรม
แปะเขาอุตส่าห์มาคนเดียว
เออ
มาคนเดียวเนี่ยนั่งห่างๆห่าง
ก็ทุกคนก็คงทำอย่างนั้นแหละ
private
หนังโป๊ะเป็นหนังโป๊
อืม
ใครจะมานั่งดูเฉย
หนังโป๊
ถ้าเกิดสมัยนี้ก็ Fifty Shades
ไม่เลยโอ
ๆโอ้ย
ยิ่งกว่านั้นเหรอคะ
้ย
หนังโป๊เลยอันว่าหนังโป๊เลย
โป๊เลย
มีฉาก insert ตลอดเวลาเลย insert ตลอดเวลาเลยเดี๋ยวอึกอัก insert อึกอัก insert เลยอะ
insert แปลว่าอะไร
สอดใจอะ